สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ Club Luminaries ครับ เนื่องจากว่ามีรองเท้าแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาจริงๆเข้ามาสักพักแล้วแหละ
ใช่พี่
ซึ่งแบรนด์นี้มีชื่อว่า G.H. Bass จริงๆผมเคยรีวิวไว้รอบนึงครับ เป็น Spectator Shoes จะเป็นคล้ายๆขาวน้ำตาลแบบนี้นะครับ แต่เป็นน้ำตาลที่อ่อนกว่านี้ ทีนี้ที่นี่เอาเข้ามาเป็นสีที่น้ำตาลที่เข้มกว่านะครับ นอกเหนือจากที่ว่าเป็นรองเท้า Penny Loafer เจ้าแรกในโลกนะครับ ซึ่งผลิตมาตั้งแต่ 1876 นะครับ
อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ที่สุดที่ทำผลิตเป็นแบบ commercial นะครับ Weejun ที่ว่าเนี่ยก็มาจากชื่อของ Norwegian
ครับผมพอได้ยินประวัติมาคร่าวๆอยู่พี่
โอเค เนื่องจากว่าเขาได้ inspiration มาจากFisherman Shoes ครับที่นอร์เวย์นะครับ แล้วก็เอามาผลิตกลายเป็นรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาถามผู้ที่ใช้จริงแล้วกัน เนื่องจากว่าในไทยก็มีคนใช้ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นสำหรับรองเท้าที่ซื้อจาก Club Luminaries นะครับหนึ่งในนั้นก็คือพี่มิก
ครับ โอ้เป็นเกียรติมากครับผม
พี่มิกเป็นช่างภาพของที่นี่
ใช่ครับเป็นช่างภาพของ Club Luminary ครับสวัสดีครับผม
และจริงๆผมเคยเจอเขาที่ Decorum ด้วย เพราะเป็นช่างภาพที่ถ่ายที่ Decorum ด้วย
บ้างบางโพสต์ใช่ครับบางงาน
รูปที่ไปฝรั่งเศส เขาถ่ายซะเยอะเหมือนกันนะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ผมเป็นภาพนิ่งครับ
ส่วนนนท์ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหว
ใช่ครับวิดีโอใช่
ซึ่งเราเคยเจอนนท์อยู่แล้ว แต่ว่าคนนี้ก็เป็นอาวุธลับท่านหนึ่ง โอเค ถามเล่นๆดีกว่าว่ามีทั้งหมด4สีตรงนี้เนี่ย
ครับผม
พี่เลือกสีไหนไปนะ
ผมเอาขาวน้ำตาลไปครับผม
ก็คือตัวนี้เลย
ใช่ตัวที่พี่บิวถือเลย
เนื่องจากว่าอะไรครับทำไมถึงเลือกขาวน้ำตาล ผมคิดว่า G.H. Bass ส่วนใหญ่ต้องเป็นขาวดำเด็
ผมแค่รู้สึกว่าขาวดำคนอาจจะใส่เยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วผมเห็นว่าสีมันไม่ได้ต่างกันมากพอโดนแสงโดนอะไรผมเลยว่าผมลองไปน้ำตาลดีกว่าครับผมฉีกดูลองอะไรดู
อ๋อ แล้วใส่แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ผมคิดว่าตอนแรกมันจะกัดกว่านี้เพราะมันดูหนาดูแข็งดูแบบใส่แล้วเจ็บแน่ๆแต่พอใส่ไปผมว่ามันโอบเท้าดีพี่บิวมันแบบมันไม่ได้กัดไม่ได้เจ็บหรืออะไรเลยใส่สัก2-3 วันสบายเลยพี่บิวแล้วก็แบบ match ชุดอะไรก็ง่ายพี่บิวแบบเสื้อยืดเกงยีนรองเท้า G.H. Bass จบเลย
อันนี้แล้วคุณเอาไปติดกันลื่นหรือเปล่าครับ
เรียบร้อยพี่บิวติด Half Sole Toe Plate กัน
ที่ไหนครับ
วิฟเอสไทยแลนด์ครับผม
เฮ้ยเชียร์ไม่ได้ขายกันเองนะ
เอ็ม <laughs> ควอเทียครับแนะนำเลยพี่บิว
อันนี้ก็คือมาเป็น brake stitch นะครับ พื้นด้านล่างเนี่ยอาจจะต้องไปติดกันลื่นหรือติด toe plate สักหน่อยนะครับเพื่อจะได้แบบใช้ได้นานขึ้นนะ
ใช่
เนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณไม่ติดน้ำมันจะซึมผ่านรูตรงนี้ขึ้นไปจนถึงแบบตัวรองเท้านะครับ มีทั้งหมด4สีตรงหน้า จริงๆก็จะมีตั้งแต่แบบสีดำสีขาวน้ำตาล แล้วก็สีขาวดำซึ่งน่าจะเป็นสีที่ขายดีที่สุดของ GH Bass
ใช่ครับใช่ใช่
ของที่นี่ใช่ไหม
ลูกค้าเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นขาวดำ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสี Y ที่เป็น Hospice นะครับ ถามนิดเดียวถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้
ครับผม
ยังจะเลือกคู่นี้เหมือนเดิมป่ะ
ยังจะเลือกเหมือนเดิมพี่บิวยิ่งกว่าชอบอีกพี่ใช่ใส่ทุกวันเลย
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ
เอ้ยวันนี้มีวันเดียวที่เบรกมาหน่อย <laughs> เบรกน้องเขาหน่อย
เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ ที่ประเทศไทยมีตัว G.H. Bass เข้ามาวางขายนะก่อนหน้านี้มีมาวางขายเหมือนกันอันนี้น่าจะพอทราบอยู่
ใช่ครับพี่บิวพอรู้อยู่
ซึ่งมาเคยขายอยู่ที่สยาม Discovery นะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็น Club Luminaries แล้ว ตอนที่ผมรีวิว ผมก็บอกคร่าวๆแล้วว่าน่าจะมีคนเอาเข้ามาขาย ซึ่งก็ที่นี่แหละครับราคาเป็นไงบ้างครับ
ใช่พี่ ราคาไม่แรงมากครับผม 10,900 บาท ใช่พี่บิวไม่แรงมากใช่ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึง แพงขึ้นมาอีก 1,000 บาทก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Hospice ตัวนี้ 11,900 บาท ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาลองก็มาลองที่ได้ เพราะขายที่นี่ที่เดียว
ขายที่นี่ไว้ก่อนที่เดียวไว้ก่อน
ที่เดียวไว้ก่อนนะ
เรียกลูกค้าไว้ก่อน
ที่เดียวไว้ก่อนที่เดียวไว้ก่อนปัญหาเดียวของที่นี่นะครับก็คือมันจะไม่มีไซส์ครึ่ง
ครับผม ใช่ครับผม
ก็จะมีแต่ไซส์เต็มนะครับ ก็คือแบบ 42 ไป 43 เลย
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดเป็น 8 ก็จะข้ามไป 9 9 ก็เป็น 10
9 เลยไม่มีครึ่งใช่ครับผมไซส์ครึ่งไม่มี
แล้ว ใครที่ใส่แล้วต้องการไซส์ครึ่งอย่าง 9 ครึ่งหรือ 10 ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอเป็นคราวหน้า
คราวหน้าใช่ครับแจ้งทีมไว้เรียบร้อยแล้ว
หรือ ใครก็ตามที่เดินเข้ามาลองครับถ้าเกิดอยากจะสั่งไว้ก่อน
ครับผม
สมมติว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นไซส์ครึ่งนี่สั่งล่วงหน้าได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ สั่งที่ทางร้าน Club Luminary ได้เลย หน้าร้านมีน้องอยู่ใช่ครับ
โอเค ก็วิธีการเลือกไซส์ง่ายครับ ใครก็ตามที่ใส่เป็น sneaker ไซส์ไหนครับ สั่งไซส์นั้นเลยครับ ตรงๆ เป๊ะๆเลยนะ สมมติว่าใส่ไนกี้9ก็อันนี้ 9 ครับ
ใช่ครับ
แล้วมันจะเบรกแล้วพอดีเป๊ะๆครับก็ประมาณนี้
สบายเลยคราวนี้
มีอะไรอยากฝากไหม
ลองเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่อยากให้เข้ามาลองกันเยอะๆ อยากขายครับ
อยากขาย
ครับผม
หล่อจริงเลยอ่ะเหี้ยคลิปนี้มึงหล่อมากเลยว่ะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่
อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวรองเท้าเนี่ยยังคงผลิตแบบเดิมอยู่นะฮะแต่ว่าเปลี่ยนที่นะครับก่อนหน้านี้คือผลิตที่อเมริกา 100% นะครับตอนนี้คู่นี้ผลิตที่เอลซัลวาดอร์นะครับแล้วก็ใช้หนัง upper เป็นแบบ unlined ด้วยครับข้างในก็จะแบบเป็น unlined แบบนี้นะตัวรองเท้าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ผมเคยบอกไปแล้ว ก็คือจะมี beef roll ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์พิเศษมากๆของตัว G.H. Bass ครับผมด้านหน้าตรงนี้จะเป็นการเย็บมือทั้งหมดนะครับก็ช่วง apron ตรงนี้นะครับเย็บมือหมดเลย ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าลักษณะการเย็บเนี่ยมันจะมีระยะห่างของเส้นด้ายที่ไม่ค่อยเท่ากันนะครับ เป็นการดึงด้วยมือหมดเลยนะครับ พื้นด้านล่างเป็น Blake Stitch ครับ จะมีการเย็บทะลุขึ้นมานะ พื้นด้านในครับ อันนี้อาจจะแตกต่างจากรุ่นที่ผมมี ตัวนี้จะรองพื้นโฟมมาค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ ของผมที่มีเนี่ยมันจะรองมาน้อยกว่านี้ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นแบบเวอร์ชันที่เป็น international กับเวอร์ชันที่ขายที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะครับ อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือโดยรวมก็ยังเป็นรองเท้าที่ทรงสวยอยู่ครับ หน้างุ้มสวยงามจิกพื้นดีนะครับ แล้วก็เวลาใส่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีความเอกลักษณ์สูงมากๆของ Penny Loafer เนาะ ลองดูครับว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับตัว Penny Loafer สไตล์นี้หรือเปล่า ถ้าให้เชียร์จริงๆก็เป็นขาวดำครับคู่นี้เลย อันนี้เท่มากๆ แล้วเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยมีแล้วรู้สึกกลัวๆนิดนึงว่าจะ styling ยากอะไรเงี้ยครับ ผมคิดว่าดำล้วนก็เท่เหมือนกันแบบนี้ นี่ ดำล้วนแบบนี้ก็ใส่ง่ายแล้วก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยครับ คู่นี้เหมือนซื้อประวัติศาสตร์แล้วกันนะ เพราะว่านี่คือแบรนด์แรกของโลกที่ผลิต Penny Loafer นะครับ ใครก็ตามที่อยากซื้อประวัติศาสตร์เก็บไว้ใช้งานก็ลอง consider ดูครับกับ G.H. Bass ครับ ลืมบอกไปอย่างครับว่าถ้าซื้อของที่นี่นะ ที่ Club Luminaries นะครับ ก็จะมีแถมตัว shoe horn ให้ด้วยเนาะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมว่า เท่ดีอะ นอกเหนือจาก G.H. Bass ครับ เดี๋ยวให้พี่นนท์เป็นคนแนะนำแล้วกันนะว่ามีสินค้าอะไรใหม่อยู่ที่ Club Luminaries ช่วงนี้นะครับ มาพี่นนท์ลุย
นอกจาก GH Bass ตอนนี้ก็จะมี This is Never That ครับ
This is Never That ก็ เป็นเสื้อของเกาหลี
This Never That ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นแบรนด์ของเกาหลี จะออกแนวแบบ street ด้วย แล้วก็จริงๆ มันก็จะแบบออกแนวอเมริกันค่อนข้างเป็นแบบ international
คือปกติแล้วเราจะเห็นงานของแบบ
แจ็คเก็ตยีนก็มี
This is Never That ถ้าไปเกาหลีมันจะดู street มากๆแต่ว่าที่นี่เลือกมามันจะดูแบบ
ครับ ใช่ครับก็จะเลือก item ให้มันแบบว่าเหมาะกับร้านด้วยครับ
แต่งตัวง่ายหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างครับที่มาใหม่
ใช่ครับ ครับ
เดินเข้ามาข้างในครับนอกจากมีหมวกด้วยนะของ
มีหมวก
This is Never That หมดเลยนะครับ
ก็จะมีแบรนด์เนี้ยครับ ชื่อว่าพามเขาจะทำเป็นสไตล์แบบ culture ของแบรนด์เขาจะชอบเทนนิสแต่ว่าคือเขาไม่ได้ทำเสื้อผ้าเทนนิสนะครับนิดนึงใช่ครับ
อ๋อ ก็คือ inspire แหละ
ใช่ มัน inspire มาจากเทนนิส ก็จะมีพวกเสื้อโปโล
แต่หลักๆมันก็คือเป็น street สำหรับแบรนด์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ เสื้อก็จะเป็นทรงแบบ over หน่อย
อันนี้ก็ดูน่าสนใจครับ ใครชื่นชอบเทนนิสแนะนำให้มาได้ เอ้ยเอ้ยตัวนี้เท่
ก็จะมีแจ็คเก็ต
เท่เลย
ใช่อันนี้ขายดีของแบรนด์นี้
มันดูเท่ดีต่อกันมาครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าสนใจ
พีเลมองครับ ถ้าคนที่เคยติดตามร้านน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว แต่อันนี้จะเป็นคอลเลคชันใหม่ ก็จะมีเชิ้ตที่มันบางลง
อันนี้สีสวยมาก พิลามอสมันจะเป็นแนวแบบเสื้อ lounge wear หมายถึงว่าเป็นเสื้อนอน
ใช่ ใช่ ชุดนอน จริงๆมันเป็นเสื้อนอนแหละ
แต่มันเอามา styling แล้วสนุกขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งนี้ก็จะมี This is Never That เหมือนกันเป็นผ้า knit
ใช่ครับ เป็น knit
ผมรู้สึกว่า This is Never That มันไม่ได้ street ขนาดนั้น
crochet knit crochet อย่างเงี้ยครับ
ซึ่งวางคู่กับโบดี้ก็ทำให้รู้สึกว่ามันใกล้เคียงโบดี้ประมาณหนึ่งเลยนะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
โบดี้ก็จะมีสินค้าล็อตใหม่ๆโผล่เข้ามาครับ
ครับ แต่ว่าถ้า Body ล็อตใหม่จะไปขายที่ร้านเดคลัม BBOT แล้วนะครับ จะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
หลังจากนี้
ใช่ครับ
โบดี้ก็ต้องไป BBOT นะครับ อยู่ที่เกสรอมรินทร์
ครับผม เกสรอมรินทร์ครับก็
นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นวัคโคมาเรีย
มีแมโก้มาเรียมาใหม่ ก็จะเป็นอันนี้
ลายอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเดือดๆหน่อย
ใช่ครับ
เวลาใส่จริงควรจะต้องมีแจ็คเก็ตสักตัวคุมเนาะ ใครอยากลองมาลองได้หมดเลยครับที่นี่ก็จะมีรองเท้าเป็นอาซาฮงอาซาฮีใช่ไหมครับ แล้วก็ที่อยากให้ลองจริงๆก็จะเป็น
ใช่ใช่
Steve Mono
สตีฟโมโนครับ
คือผมมาใส่อยู่แล้ว แต่ว่าที่นี่กำลังเป็น restock เร็วๆนี้
ครับ ใช่ครับ อาจจะมีโมเดลใหม่เข้ามาด้วย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าที่ขายดีที่สุด
Universal Overall Collection ใหม่เข้ามาครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนแป๊บหนึ่งขอบคุณนะฮะ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวพาให้พี่มิกแนะนำลายใหม่ของ UO แล้วกัน
โอเคครับผม
ก็มีอะไรใหม่บ้างครับช่วงนี้
คอลเลคชันใหม่ของ UO ซีซั่นนี้ก็จะมีโซนนี้เลยครับพี่บิว
โอเคเป็นแจ็คเก็ต
เป็นพวกแจ็คเก็ตใช่ครับผมมี
อันนี้เท่ดีนะ มันเป็นแบบเหมือน
ใช่ครับ
snowflake นิดๆ
จริงๆมีสีแดงพี่บิวนะแต่น่าจะหมดแล้ว
โอเคครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแนวเบสบอล
ใช่ครับผมมีแนวนี้มา3สีพี่บิวใช่ครับตอนนี้แนะนำเลยพี่บิวสวยมาก
ปกเป็น corduroy เนาะ
คอร์ดูรอยใช่ครับผมมีลายปักหลัง
เท่ปักด้านหลังสวยงามเท่
ใช่ครับ สวยสวยใส่สวยครับตัวนี้ชอบมากส่วนนี้เป็นกระโปรงพี่บิวเป็นคอร์ดูรอยสองสีมาใหม่เป็นสีดำกับสีชมพู
อันนี้ สาวๆคนไหนอยากลองก็ลองได้นะครับ
ใช่แล้วครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ได้เป็นกางเกงใช่ไหม
ใช่ครับมีกางเกง corduroy เป็นนี่น่าจะเป็น
อันนี้คือจับจีบปะ
เหมือนจะไม่มีจีบนะพี่บิวนี่ของผู้ชาย
ครับผมเท่
แต่นี่ไม่แน่ใจว่าคอลเลกชันเก่าหรือเปล่านะพี่บิวเป็น workwear แบบเสียบค้อนเสียบอะไร
เพราะว่า UO มัน based on workwear เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็มี T03 มาใหม่พี่บิวหลายสีเลยแต่ที่จะแนะนำคือ2สีเดนิมใหม่
เออจริงๆตัวนี้กับตัวนี้ผมมองไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว
อ่า
มันมาแว็บเดียวแล้วมันก็ไปเลยปะ
ใช่ใช่ครับผม
หมดเร็วมาก
นี่มาใหม่แนะนำเลยครับพี่บิว
สองสีนี้สวยงาม
สองสีนี้ใช่ครับผม
ใครสนใจก็อย่าลืมมาลองกันนะฮะ
ใช่ครับอาจจะบอกรุ่นไม่ได้ <laughs> บางทียูโอรุ่นมันเยอะพี่บิว
คุณมีตัวไหนของ UO แล้วอยากแนะนำให้ทุกคนมีสักตัวหนึ่งต้องเป็นอะไร
โอ้ ผมมี T03
ก็คือตัวกางเกง
Navy ใช่ครับผมจะเป็นกางเกงรุ่นนี้ครับพี่บิว
ก็คือเป็น Standard Fit
ใช่ครับผมใส่ดีมากใส่ได้หลายลุคใส่แบบใส่ลุยใส่อะไรได้เลยพี่บิวมีจีบมีอะไร
อันนี้ก็คือเอวสูงด้วย
ใช่ครับผม
ใส่คู่กับพวกแจ็คเก็ตฝั่งนู้นได้สบาย
โอ้ได้เลย สบายฝั่งแมทกับของฝั่งไดคอลัมได้สบาย
เข็มขัดก็ต้องเป็นทอรี่ฮะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
ขายของชิบหาย
ขายของ
ขอบคุณมากนะครับพี่มิครับ
ดีดีพี่ดี
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
โอเคโอเค